นะ ก็ต้องบอกตรงๆว่า ผมกลายเป็นเครื่องมือของกระบวนการล้ม สุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก เหตุผล ทำไมผมถึงมา ช่วยพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาน สิ่งแรกคือหนึ่ง ชมรมนิติกรรมมีสำนักงานกฎหมายที่มีสุธี นะครับชีวเจริญเป็นเจ้าของสำนักงานกฎหมายที่ชมรมนิติกรรม เป็นผู้ป้อนหางานให้ทำ เมื่อพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาน มีการว่าจ้าง ฝ่ายกฎหมายของชมรมนิติกรรม เรารับครับ เพราะนโยบายของผมคือ เอาเงินคนรวยมาช่วยคนจน ดังนั้นคดีความต่างๆที่มีคนรวยมาจ้างเรา 20% ต้องมาเป็นกองทุนชมรมนิติกรรมเพราะไม่ฉะนั้น ผมจะเอาเงินที่ไหนไปช่วยเหลือคนยากคนจน บางคนผมบอกด่าผมว่าผมไม่มีอาชีพ ผมมีอาชีพครับ อาชีพ เอาเงินคนรวยมาช่วยคนจน และเงินที่ผมมาจากคนรวยมาช่วยคนจน ก็เป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีสำนักงานกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ นะครับดังนั้นเนี่ย สิ่งแรกที่ผมอยากจะชี้แจงต่อทุกคน ใครจะตรวจสอบบิ๊กโจ๊กทุจริต ทำเลยครับเพราะไม่ได้เกี่ยวกับผม พี่เต่าจรูญเกียรติปานแก้วจะแจ้งความบิ๊กโจ๊ก ผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร ทุกคนใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ 60 กล่าวหากันได้ พี่โจ๊กมีหน้าที่ไปชี้แจงต่อปปช.พี่โจ๊กมีหน้าที่ไปชี้แจงต่อ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมมีหน้าที่ เมื่อมีการจ้างสำนักงานกฎหมายของชมรมกรรมผมก็ถือว่าพี่โจ๊กเป็นเหยื่ออาชญากรรมคนหนึ่ง ผมก็ต้อง ดำรงไว้ซึ่งความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ผมคืออยู่กับฝ่ายพลตำรวจต่อศักดิ์สุวิมล พลตำรวจต่อศักดิ์สุวิมลก็จ้างผม ทำคดีสมัยไปฟ้องทนายตั้ม ผมรับครับเพราะว่าเขาจ้างผมทำงาน ผมก็ต้องรับ พี่โจ๊กมาจ้างผมทำงานผมก็ต้องรับครับ เพราะ เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายของเราในแต่ละวัน อันนี้คือประเด็นที่ผมอยากจะชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนและคนไทยทั้งประเทศ ประเด็นที่สอง ทุกคนกล่าวหาพี่โจ๊กรับเงินเว็บพนันออนไลน์ ทุจริตอย่างนั้นอย่างนี้ พรุ่งนี้ บ่ายโมงตรง ผมจะไปยื่นต่ออธิบดีกรมสรรพากร ให้ตรวจสอบการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% และภาษีรายได้บุคคลธรรมดา 3% ของ รองผู้บังคับการ หนึ่งในขบวนการล้มพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาน ที่เรามีหลักฐานทั้งหมด 14 บัญชี พร้อมกับรหัสบิตคอยน์ ก็คือรหัสของ นะครับของบิตคอยน์ ก็คือคริปโต 14 บัญชีนี้กับ1คริปโตรหัส1คริปโต พบว่ามีการโอนเงิน เฉพาะ 23 วันในปี 2566 จากพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2566 เพียงแค่ 23 วัน มีเงินโอนเข้ามาทั้งสิ้นหมุนเวียนทั้งสิ้น 175 ล้านบาท 14 บัญชีนี้ มีเงินมากกว่า 600 กว่าล้านบาทขึ้นไป ดังนั้น เมื่อคุณกล่าวหาว่าพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์ ผม ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพลตำรวจสุรเชษฐ์หักพาน ด้วยการไปร้องหนึ่งในผู้ล้มบิ๊กโจ๊ก เพื่อไม่ให้เป็นผบ.ตร.ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมในฐานะที่ผมก็ต้องออกปกป้องลูกความผม ในการไปยื่น 14 บัญชีต่อ รองผู้กำกับการ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ที่มีเงิน เรียกว่ารับส่วยมาจากเว็บพนันออนไลน์หรือรับส่วยมาจากทางใดทางหนึ่งเพราะว่ายศแค่พันตำรวจเอก มีเงินหมุนเวียนเข้ามาในบัญชีมากกว่า600ล้านบาท14 บัญชีพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับ ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า14 บัญชีมีอะไรบ้างนะครับ14 บัญชีมีอะไรบ้างนะครับ มีบัญชีธนาคารกสิกรไทย3บัญชี มีธนาคารกรุงไทย2 3 4 5 5บัญชี มีธนาคารไทยพาณิชย์5บัญชี มีธนาคารกรุงศรี1บัญชีนะครับ แล้วก็มีรหัสคริปโต นะครับ1รหัสนะครับอันนี้ ให้ดูครับว่า นี่คือบัญชี ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ผมถามว่า14บัญชีนี้ ยศระดับพันตำรวจเอกของรองผู้บังคับการกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ คุณรับเงินจากไหนครับ660ล้าน660ล้านเนี่ย โอนเข้าบัญชีคุณนะครับ โอนเข้าบัญชีพันตำรวจเอกแต่พันตำรวจเอกมีการโอนออกไปบัญชีม้า แล้วก็ออกผ่านไปยังคริปโต ผมถามพี่น้องประชาชนว่า แล้วแบบนี้ เป็นคนดีจริงหรือไม่ เป็นคนดีจริงหรือไม่ครับ เมื่อคุณบอกว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรับเงินจากเว็บพนันมินนี่ เท่านั้นเท่านี้ นะผมก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า คนที่รับเงินจากเว็บพนันมินนี่ มีจำนวนมาก ผมมีตัวเลขบัญชีนะผมอยากจะบอกทุกคนเลยครับว่า ผมมีตัวเลขบัญชีนะที่ เมื่อก่อนเนี่ย นะครับ ผมก็ได้มาจากกลุ่มคนที่ต้องการล้มบิ๊กโจ๊กนะครับเอาข้อมูลมาให้ผม นะ ผมไม่ดูครับ นะ นี่เลย นะครับ นะเขาทำมาให้ผมดูเลย เนี่ยไม่ดู แต่ทำไมพันตำรวจเอกกำพลรัตนประทีป อดีตผู้กำกับห้วยขวางอดีตผู้กำกับลุมพินี รับเงินทั้งสิ้น 1,700,000 บาทจาก บัญชีพนิพงษ์โพนศรีหรือบัญชี แม่พนันมินนี่เหมือนกัน ทำไมกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ กองบัญชาการตำรวจนครบาล นะครับ นะ ทำไมคนไม่ดำเนินคดี พันตำรวจเอกกำพลรัตนประทีปที่มีการรับเงิน 1,700,000 บาทนะครับ น้ำเกียรติรับเงิน 450,000 ถูกดำเนินคดีให้ออกจากราชการ นะ ลูกน้องบิ๊กโจ๊ก 5-6 คน รับเงินหลักแสน ถูกออกให้ออกจากราชการ แต่พันตำรวจเอกกำพลรัตนประทีป เข้าไปหาอดีตผบ.ตร.ขอเจรจาว่า ไม่เป็นตำรวจแล้ว ย้ายไปอยู่ ข้อมูลข่าวสาร ผมถามว่าอย่างนี้มันแฟร์กับบิ๊กโจ๊กไหมมันแฟร์กับลูกน้องบิ๊กโจ๊กไหม กำพลรัตนประทีปรับเงินมากกว่าน้ำเกียรติน้ำเกียรติรับมา 450,000 เดือนละ 50,000 บาท บางคนรับ 150,000 บางคนรับ 250,000 บางคนรับ 600,000 แต่พันตำรวจเอกกำพลรัตนประทีป รับเงิน 1,700,000 บาทไม่ถูกดำเนินคดี ชุดที่มีการ แจ้งข้อกล่าวหาบิ๊กโจ๊กกับพวก หรือผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ตม.รับเงินครั้งละ 300,000 3 ครั้งจำนวน 900,000 บาท เป็นเด็กของผู้ใหญ่ รับเงินจากเว็บพนันมินนี่เหมือนกัน ชุด เดียวกันนี้ก็ไม่ดำเนินคดีกับ น้องคนสวยตม.คนนี้ ผมถามว่าอย่างนี้มันเลิกปฏิบัติไหม เลิกจิ้มเขาไหม ผมไม่ทราบว่าผู้บังคับการศูนย์สืบนครบาล ที่ย้ายมาจาก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้การเก่ง ตกลงไม่ได้เก่งสมชื่อเลยนะ เนี่ยนะครับ มันมีเห็นหมดครับนะอันนี้ก็ อยู่ในเขต แขวงบางนาใต้เขตบางนากรุงเทพมหานครปิด 4 ทุ่มมีเบอร์โทรพร้อมเช่นเดียวกันมีไลน์ให้พร้อมนะครับอันนี้คืออยู่ในเขตนครบาลทั้งนั้น แล้วถามท่านนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง นะครับ ถาม ทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าคุณจิรยุทธ์ นะ ที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านไปจับด้วยตัวเองปรากฏว่าข่าวรั่ว ท่านไม่ต้องห่วงครับ ท่านกด Google เนี่ยนะครับทุกจังหวัดทุกราชอาณาจักรมีหมดบุหรี่ไฟฟ้านี่ผมกดให้ของนครบาลให้ดูว่า ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลปล่อยปละละเลยเอาหูนาตาไปไล่ ไม่เคยสนใจจะดีในการที่จะให้ชุดสืบสวนของนครบาลไปจับกุมบุหรี่ไฟฟ้า ทั่วนครบาลทั้ง 88 สน.
มันเกิดอะไรขึ้นกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล นโยบายของนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าทำไมถึงปล่อยให้มีการกด Google ในนครบาลมีขาย ทุกซอกตอกซอกซอยทั่วราชอาณาจักรของ 88 สน.ตกลง จะบอกว่าไม่มีการรับเคลียร์จะบอกว่า สารวัตรปราบปรามหรือรองผู้กำกับสืบสวนแต่ละโรงพัก ตาบอดหูหนวกหมดผมกด Google แค่บุหรี่ใกล้ฉันไฟฟ้าใกล้ฉัน ก็เจอทั้งนครบาล เจอทั้งภาค 1เจอทั้งภาค 7เจอทั้งภาค 4เจอทุกภาคทั่วราชอาณาจักร ผมก็ไม่เข้าใจว่า คำสั่งนายกอุ๊งอิ๊ง กับพลตำรวจเอกกิรัตน์ ปานเพชร ตกลงพวกคุณเนี่ยนะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คุณทำไมไม่สามารถที่จะ สั่งลูกน้องคุณไปจับกุมเปิดมือถือดูได้ใน Google หรือพิมพ์คำว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็ได้ พี่น้องประชาชนจะซื้อเท่าไหร่มีเบอร์โทรให้พร้อมมีไลน์ให้พร้อม จะเอาแบบ ส่งออกจากประเทศจีนมายังประเทศไทยก็ได้มี WeChat ของประเทศจีนมี WeChat พ่อค้าขายส่งนำเข้าโดยบริษัทชิปปิ้งบริษัทคาร์โก้ในประเทศไทย